วันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรรคประชาธิปัตย์มีการประชุมใหญ่ เพื่อลงมติ เลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ นายเทิดพงษ์ชัยนันท์ อดีตสสจังหวัดตาก อดีตสสบัญชีรายชื่อ สิบห้า สมัย ซึ่งเป็นผู้อาวุโสของพรรค ได้เสนอชื่อ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ เพียงคนเดียว เมื่อมีผู้ถูกเสนอชื่อให้เป็นหัวหน้าพรรคเพียงคนเดียวโดยไม่มีคู่แข่ง ก็จะต้องลงมติ รับรองด้วยเสียงข้างมาก จากผู้ลงคะแนนเสียงสามกลุ่ม คือสสปัจจุบัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กรรมการบริหารชุดรักษาการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อดีตสสประธานสาขา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลการลงมติปรากฏว่า เสียงสนับสนุนให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ เก้าสิบหก จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอันว่า มติ ที่ประชุมใหญ่พรรคประชาธิปัตย์ ไว้วางใจให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ ทำหน้าที่บริหารพรรค และนำพาพรรคประชาธิปัตย์เข้าสู่สนามเลือกตั้ง ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ในฐานะศิษย์เก่า ขอแสดงความยินดี กับนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะและชาวประชาธิปัตย์มาณโอกาสนี้ด้วยครับ